สวัสดีค่ะ ติรวุฒิกลยุทธ์อนุพันธ์ประจำวันที่ 3 มีนาคม 2559 ในส่วนของตัว Safety Index Future นะคะ S50 S16 เมื่อวานนี้ก็ ปิดพุ่งขึ้นต่อนะคะ ไปที่ระดับ 877 จุดนะคะ ก็เป็นการปรับพุ่งขึ้นต่อเนื่องนะคะ ด้วยแรงหนุนจากการเข้าซื้อของนักทุนต่างชาตินะคะ เมื่อวานนี้เข้ามาซื้อประมาณ 7,000 กว่าสัญญานะคะ ในส่วนของตลาดหุ้นเองเนี่ยนักทุนต่างชาติแล้วก็สถาบันเนี่ยร่วมกันซื้อกันคนมากกว่าคนละ 3,500 ล้านนะคะ โดยทั้งนี้เองในหุ้น Market Cap ใหญ่ๆเนี่ยก็มีการผลักดัน ตลาดขึ้นไปค่อนข้างแรงนะคะ แล้วก็ในส่วนของราคาหุ้นกลุ่มพลังงานเองวันนี้เนี่ยน่าจะยังได้รับแรงหนุนจากในส่วนของราคาน้ำมันในตลาดโลกที่ ปรับตัวรับความคาดหวังในเรื่องของการประชุมกลุ่มผู้ผลิตน้ำมันที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะ ในเรื่องของการ ตรึงกำลังการผลิตหรือว่าอาจจะเห็นการลดกำลังการผลิตนะคะ เป็นแรงบดบังต่อตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบในฝั่งสหรัฐที่พุ่งขึ้นแรงนะคะทำสถิติสูงสุดใหม่อีกครั้งหนึ่งในสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับรายงานตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐเองนะคะ ก็จะเห็นว่าในส่วนของรายงานตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชนของสหรัฐเนี่ยเพิ่มขึ้นเกินคาดนะคะ 214,000 ตำแหน่งสำหรับตัวเลขในเดือนที่แล้วนะคะ ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นแรงผลักดันให้มีการเข้าซื้อในส่วนของ ตลาดหุ้นในฝั่งสหรัฐแล้วก็ยุโรปเมื่อคืนนี้รวมถึงส่งผลบวกมายังตลาดภูมิภาคในช่วงเช้านี้นะคะ อย่างไรก็ตามเรามองว่ายังคงต้องจับตาดูกันต่อนะคะ ในเรื่องของ ตัวเลขเศรษฐกิจ คืนนี้จะมีเรื่องของตัวเลขยอดสั่งซื้อภาคโรงงาน แล้วก็ตัวเลขจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานนะคะ สำหรับในส่วนของทิศทาง S50 S16 นะคะ วันนี้ก็ยังน่าจะได้แรงหนุนจาก sentiment ที่เป็นบวกจากภายนอก แล้วก็ ความคาดหวังในเรื่องของแรงซื้อของนักลงทุนต่างชาติที่จะเข้ามาต่อเนื่องนะคะ ก็น่าจะอิงทางบวกเหนือระดับ 874 จุดนะคะ มีโอกาสขึ้นทดสอบระดับ 885 ถึง 888 จุดได้นะคะ กลยุทธ์การลงทุนเข้าเปิดลอง S50 S16 อีกครั้งที่ระดับ 878 จุดนะคะ เป้าหมายทำกำไร 888 นะคะ แต่ขาดทุนต่ำกว่าจุดเปิด 5 จุดค่ะ สำหรับในส่วนของ TTA นะคะ H16 เมื่อวานที่เปิดไว้ได้ที่ระดับ 7.84 บาทนะคะ ก็ยังรอทำกำไร 7.61 นะคะ แต่ขาดทุนเหนือระดับ 8 บาท ยังให้น้ำหนักในทางอ่อนตัว สวัสดีค่ะ